ก็อยู่กับผมเองช่อง numpun ศูนย์สามศูนย์สองนะผม ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแก้ตัวใหม่นะผม ก็คือ คือผมจะมาแก้ตัวใหม่นะผมก็ บอกว่าผมยังไม่เจอฟิกกับฟิกเกอร์เลยนะผม แล้วผมได้มาเห็นคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าไอตัวที่ผมเจอในคลิป คลิปวันนั้นนะผม มันมีชื่อว่าเจ้าดู เฮ้ย โม้หรือเปล่าวะ มันน่าจะมีชื่อว่าเจ้าดูจริงแหละนุ่ม อันนี้ก็คือแบบ โอ้โหมีมีไหน นม ก็คือมันก็คือเจ้าดูนั่นแหละนุ่ม นุ่มผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูคลิปคลิปเมื่อวานให้ดูนะผมบ้านที่สิบหกชัวร์ เออว่าแล้ว เดี๋ยวถ้าไปเบิดบ้านที่สิบเจ็ดอะ เป็นไงเอออยากอันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้ ว้าว คลิปเมื่อวานคือไม่ใช่คลิปเมื่อวานนี่คลิปวันก่อนคือกรี๊ดโคตรเสียงดังอ่ะอันนี้ผมจะมาเล่นใหม่นุ่ม นี่ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราไปกันเลย โอเคเรามาที่ลิฟต์แล้วนุ่ม ราคาก็ยังเท่าเดิมอ่ะซื้อเออไฟแช็กดีกว่าหนึ่งอันนะผม แล้วข้ามไปเลย นี่ได้ไฟแช็กมาแล้วนะผมโรงแรมโอเตลอูมาถึงมาถึงก็เจอทองเลย นุ่ม โอเคมีของอะไรอีก มีของอะไรอีกไหม ลิฟต์ก็เหมือนเดิม โอเคนะ ขอคนลิ้นชักก่อน เผื่อจะมี โอเค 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 ใส่กุญแจเข้าไปเออ โอเค แล้วผม เออนี่ผมลืมบอกไปเลยนะผมว่า คือไอ้วันจันทร์ถึงวันศุกร์อะผมไม่มีโอกาสโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอข้ามห้องต่อไปไปเลยดีกว่า โอ้โหเสียงฝนตกเสียงดังมาก โคตรดังอะ คือคือไอ้วันจันทร์ถึงวันศุกร์อะผมไม่มีโอกาสลงคลิปเลยนะผมมันเป็นวันที่ผมต้องไปโรงเรียนจริง แต่ถ้าเป็นวันหยุดอะพอลงคลิปทันนะผมทันอยู่นะผม แต่ไอแต่วันนี้ผมจะเอาคลิปหนึ่งลงสองคลิปเลยดีกว่านะผม จะได้ไม่ต้องรอช้าเนาะ โอเคนะ อุ้ยอุ้ย ได้ฟ้าอุ้ย ประตูประตูประตู โอ้ โอ้โห no นาฬิกาโบราณ โอเค มีกุญแจไหมเนี่ย ผมอยากเก็บเงินอะ ไปเอาไว้ไปซื้อเออไม้กางเขนตอนนี้เรา ผ่านห้องห้าสิบเนาะ เออ ไม่รู้ว่าใช่เปล่า เอ้ยทำไมห้องนี้มันรู้สึก เฮ้ยนี่ห้องอะไรวะ คุณโอ้โห โอ้ยทองมหาศาล นี่มันห้องอะไร มีแค่นี้ใช่ไหมห้องนี้ ห้องนี้ไม่มีเจ้าดูบนะ โอเคนะ แล้วนี่สรุปไม่มีกุญแจเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมหาไปทั่วๆ แล้วผมเดี๋ยวผมข้ามไปเลยนะ อะไรแฝงฟ้าๆวะ กุญแจเหรอเอ้ยเจอแล้วกุญแจ โอ้โห มีบอกแบบนี้ด้วยเหรอ น่าเอาเอาไว้สำหรับสาย speedrun มากกว่านะ ประตูที่เท่าไหร่นะ ประตูที่หก เจ็ดโอเคไม่มีทางแยก ถ้ามีทางแยกแสดงว่าห้องนั้นมีเจ้าดูบแน่นอนนะ ผมยังไม่เจอรู้สึกผมยังไม่เจอห้องมืดเลยอะ โอเคแล้วก็ห้องหลังโอ้โห ห้องแคบมากอะไม่ชอบเลยอะ ไม่ชอบห้องแคบเลยว่ะ โอเคลูก อ่าอุ้ยเข้า โอเคน้อง เปิดเข้ามามันก็เหมือนเดิมแบบ มันเหมือนธีมเกมผีอะไรสักอย่างเฮ้ย เจออะไรด้วยมีท่อด้วยเหรอ โอเค เป็นท่อข้ามอีกฝั่งนึงเหรอไม่ใช่ โอเคนุ่ม โอเคนุ่ม โอเค โอเค ไปนิวรู้สึกยังไม่เจอรัชเลยนุ่ม ผมเจอแค่ตัวเดียวเองอะเมื่อ คลิปวันก่อนอะเฮ้ยเจอ เฮ้ยเจอพาร์เตอร์บางคนสงสัยว่าไปโดนอะไรมาเลือดเลือดทำไมลด โดนทิโมตี้ผู้ชมอาจจะรู้แล้วนะผม แล้วไอ้ setting ตรงนี้คืออะไร Lobby music game music ทำไมแบบ ต้องเกี่ยว ควัช มันว่าควัชมันปกติ เราเล่นในคีย์บอร์ด อะไรของมันวะ ผมดู setting เฉยๆนะผมวันเนี้ย ห้อง puzzle เอา ผมไม่ใช่มันมีเจ้าอาอยู่เลยไอ้ห้อง puzzle อะยากมาก ไปเล่นไปเล่นนอกโลกมาแล้วนะ โอเคโอ เค โอ้โอ้ shit โอเคนู่น ห้องต่อไปเจอรัชแน่นอน ยังอีกเหรอขนาดนี้นะ ขอนับก่อนสิบสี่ห้องที่สิบสี่ เฮ้ ห้องที่สิบสี่เหรอมันต้องเป็นสิบห้าดิ เออโอเคขอคนลิ้นชักก่อนเฮ้เฮ้เฮ้ เยี่ยวอุ้ย เลขเปลี่ยนแล้ว มันต้องห้องสิบห้าสิ ห้องสิบหกได้ยังไงล่ะ ไม่อยากเลื่อนไม่อยากโดนแดก ไม่ใช่ เฮ้ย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 ไฟกระพริบไฟกระพริบแอบก่อน โอ้โหรัช What the อุ้ยห้องนี้อีกแล้วห้องใหม่ ห้องใหม่ มีบางคนบอกว่าไอ มันไม่มีมันไม่ได้มีเกม Doors อย่างเดียวมันมีเกม room ด้วย ซึ่งเกม room ก็คล้ายๆเกม Doors นั่นแหละ แต่ room มันสร้างก่อน Doors เออคิดออกไหม ฮะ เฮ้ยเอ้ยแสงฟ้า โอ้คนลิ้นชักก่อนเนาะเก็บเงินเก็บเงินอันนี้เก็บเงิน เฮ้ยห้องลับผมเจอห้องลับอีกแล้วว่ะ ตรงนี้นะผม อุ้ยลิ้นชัก มีทอง มีแค่นี้เหรอ เคนุ่ม ซึ่งผมจะไปซื้อไม้กางเขนไอตอน ไอตอนไอตอนตรงนั้นตอนตอนตอนที่อยู่ตอนที่ไอเจ๊ขายของนั่น อุ้ย เจอแล้ว ซึ่งผม ผมบอกว่ารู้ได้ไงซึ่งคุณผู้ชมสงสัยว่ารู้ได้ไงไปศึกษามานะผม ไอที่ผมรู้ดูด้วยผมอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวนะ ไม่ได้ศึกษาเลยเลย ซึ่งผมจะ ซึ่งเออผมจะไปเออ ตอนนี้เงินก็เออเอ้ยแสงอะไรมาอีกแล้ววะ มาจากไหน นี่เหรอ มันเหมือนมีการใบ้นั่นนะพอเราหากุญแจไม่เจอเออมันก็ดีนะ Guiding Light บอกว่า อาจจะใช่ มันไม่ มันมันไปแต่ในห้องมืดไม่ใช่หรอ เออ โอเคน้องผม กองที่ สิบเก้า โอ้เชิด น้องผมกี่นาทีแล้วเก้านาที โอเค ไปนะผม โอ้นี่ไงพูดถึงห้องมืดก็เจอเลย สคีตมาไหมเนี่ย ไม่อุ้ย อุ้ยมีคนดีกว่า กลัวสกีตมา ระแวงมากอะ โอเคนะผม โอเคโอ้ยรายละเอียดดีเกินจนแหลกเลย ทางนี้ผม มีไหมไม่มี อยู่ทางนู้นน่ะ มันต้องต้องท่อไปอีกแล้ว เออจริง อุ้ยแต่ผมแหลกเนี่ยเออ มันไม่มีมันไม่มี fast mode ใน Blox Fruits ด้วยนะ จริง ถามเรื่อง Blox Fruits คุณผู้ชมต้องถามเลเวลแน่นอนนะผม คือทำไม คือทำไมหน้าผมรู้สึกแดงเฮ้ย อยากวิตามินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออดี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 ว่ะ โอเค ไม่มีอะไรด้วยว่ะ ไม่มี โอเคนะ เจอห้องปริศนาอีกแล้ว หีบ หีบศพเปล่า เฮ้ย เงินมหาศาลโอ้ทิ้งที่ผมรวยแล้วรวยมากตอนเนี้ย เออ ผมขอเก็บเหรียญให้ครบก่อนนะ ไอ ไอ ไอเกมโดมมันอัปเดตคอนมาหรือยังวะอยากทุบทำลายแล้วอะ ว่าอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรหรือว่าเหมือนห้องนั้น อุ้ยเกมค้าง เข้าตู้ก่อน โอ้ เอ๊ อุ้ย นาฬิกาโบราณอีกแล้ว ร้อนกับนาฬิกาโบราณมากเลยเนี่ย โอเคนุ่ม ผมผมเรียกไว้เลยว่าได้กันโบราณกันเป็นผีอะไม่ใช่อะ แสงอะไรวะ อุ้ยอย่างนี้นี่ก็หลอนเกิน มีเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีประตูฝั่งนี้แล้วเหรอ อ้าวห้องจะดู เวรละฉัน มันไม่ใช่ห้องนี้แน่นอนว่ะ ปกติมันไม่มีนี่เออจริง เวนผมเวนละ ห้องนี้มีเจ้าทูบ โอ้ชิตผมต้องจำแล้วเนี่ย ไม่ได้นับด้วยอ่ะซวยอ่ะ เอ้าตรงไหนวะ เอ้าเขาบอกว่าส่งมาทางนี้ เอ้า what the fuck เอ้า what the fuck เกิแล้วมันบ้าอะไรของมันว่ามันอยู่ทางนี้ นี่ตรงนี้ อะไรอ่ะ อ๋อห้องมืด เพราะว่าประตูฝั่งนี้แน่นอนว่ะ เพราะเพราะถ้ามันมีเพราะถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันมันมีเจ้าดูมแน่นอนผมจำได้เออ เพราะผมเล่นเกม Doors มานานมากเออ มันต้องห้องนี้แน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่กลัวเสียเลือดมันไม่ใช่จะเสียเลือดมันฟรีๆนะขอร้อง อย่าไปห้องจะดูเถอะ เดี๋ยวนะคุณเอ๋ ขออย่าให้เป็นห้องเจ้าดูเถอะสาธุ ไข เออนั่นแหละโอ้ย คนจะลุก เอาอีกแล้วเหรอ ยี่สิบหก ประตูที่ยี่สิบหกมันต้องฝั่งนี้แน่ เห็นไหมเก่งไหมโอ้เจอซิกแล้วเหรอ โอเคนุ่ม เจอห้องเจ้าดูบ่อยมากรอบเนี้ย โอเคนุ่ม โอ้ shit no นี่ไงฉันเจอเจ้าซีกแล้วมันไง อยากรู้ว่าซีกอัปเดตเนี้ยมันน่าจะเหมือนเดิมไม่ว่าก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมือมือมือใครเอามือเจ้าซีก นี่เป็นแบบนี้เฮ้ยคันสีโคตรเท่อะเฮ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้คันสีโคตรเท่เมื่อกี้ คันสีโคตรเท่อะเออเท่มาก ทางนี้ อุ้ยเสียวมากอะเสียวเสียวเสียว เฮ้ย เกมกูแหลกไอ้บ้า คุณถูกจับโดยเจ้าซี อะไรอ่ะ What the สามสิบ Robux เพื่อเกิด ไม่มี Robux ทำไงดีวะ โอ้ย ใจหายจะหมดโอ้โหเมื่อกี้ cutscene ของซีโคตรเท่ เอามือยื่นออกมาแล้วก็จับพื้นอีก โอ้โห โคตรเท่อะ เล่นอีกครั้งไหมวะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกครั้งก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะผม ซึ่งแก้มือไม่ได้เลยกู ตายเพราะซิก ตายเพราะซิกเกม lag เกมมัน lag อะก็เลยตายเพราะซิกเออ เมื่อกี้เกมมันดีเลย เกมมันดีเลย เข้าใจไหมเอกไอเกมโด เกมดีเลยอะดูโอ้โหตายเพราะซิกก็เพราะเกมดีเลยแหละ อุตส่าห์เก็บเงิน ง่าย เงินฉัน ไอ พี ไอ พี แปดร้อยหกสิบห้าบาท เหรียญทองฉัน no โมแต่บ่นอยู่ได้นะผม ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผม อย่าลืมไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย ไปแล้วบ๊ายบายโอ้ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว